สวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมกราคมมีกลุ่มที่ได้รับเงิน 3,000 บาทเป็นเรื่องจริง แต่จะต้องครบตามเงื่อนไข 5 ข้อนี้มีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หลายๆคนสอบถามว่าได้รับข่าวมาว่าจะได้รับเงินถึง 3,000 บาทนะคะในเดือนมกราคม เช็คข้อมูลให้แล้วนะคะ เป็นเรื่องจริงแต่ว่ามีเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับทุกคนค่ะ ก่อนจะไปฟังว่าใครได้รับสิทธิ์บ้างนะคะ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ข้อมูลนี้นะคะเกดเข้าไปเช็คมาแล้วนะคะ จากเว็บไซต์ลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เป็นประกาศล่าสุด เข้าเว็บไซต์ไปแล้วนะคะ เข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ตรงในส่วนของข่าวสารจากโครงการนะคะ ก็จะมีประกาศหลายฉบับเลยนะคะ ประกาศฉบับล่าสุดนะคะ เป็นแถลงข่าวกระทรวงการคลังฉบับที่ 114-2566 นะคะ โดยในประกาศนี้ค่ะทุกคนได้ให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐดังนี้นะคะ เลือกเอาในส่วนสำคัญสำคัญมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ในข้อ 4.2 นะคะ เขาได้บอกไว้เกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้รับเงินย้อนหลังถึง 9 เดือนนะคะ เนื้อหาก็คือผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมที่ประกาศผลเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2566 ที่ผ่านมา และดำเนินการยืนยันตัวตนนะคะ ภายในวันที่ 28 สิงหาคมถึง 26 กันยายน และตรวจสอบพบว่าผ่านการยืนยัน KYC เรียบร้อยแล้ว จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม เป็นรอบแรกนะคะ แต่ถ้าหากผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรณ์นี้นะคะ ยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 กันยายน ปี 2566 เป็นต้นมา จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามที่กระทรวงการคลังกำหนดซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะคะสำหรับการเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 มกราคมและได้รับย้อนหลังถึง 9 เดือนนั้นนะคะ จะต้องเป็นคนที่ได้รับการประกาศผลนะคะ ยืนยันตัวรอบอุทธรณ์ประกาศผลรอบวันที่ 28 สิงหาคม แล้วทำการยืนยันตัวตนเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึง 26 ธันวาคมปีนี้นะคะ เริ่มใช้สิทธิ์วันที่ 1 มกราคม ปี 2567 ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ เงิน 300 บาทต่อเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ รวมทั้งสิ้น 9 เดือนนะคะ นั่นก็คือเป็นจำนวนเงิน 2,700 บาท เมื่อรวมกับสิทธิ์เดือนมกราคมอีก 300 จะรวมเป็น 3,000 บาทนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้และยืนยันตัวตนตั้งแต่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไป ไม่มีสิทธิ์ได้รับย้อนหลังแล้วนะคะ นับว่าเป็นการให้ย้อนหลังงวดสุดท้ายจริงๆนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเช็คสิทธิ์ของตนเองกันดูนะคะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครนะคะ ยืนยันตัวตนช้าไปกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้แล้วจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังอะไรแล้วนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ณปัจจุบันในแต่ละเดือนนั่นเองนะคะ ทุกคน ใครที่ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สนใจที่อยากจะลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2567 จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอีกหรือไม่นะคะ เกตมาอัปเดตข่าวสารให้แน่นอน เพียงแค่กดติดตามกันไว้นะคะ ระบบจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ สำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ หากคุณคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ